ทำอะไร
ตำถั่วใส่มะละกอ
โอ้
ต้องผสมกันด้วยนะ
อร่อย ใส่พริกเยอะเท
เดี๋ยวมะละกออีกก็ตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยเห็นไหม เจงไม่โอ้ทำไมมีดมีแต่ไอ้นี่ไปเอามะนาวให้ใหม่ดู เร็ว
อยู่ไหน
เดินไป
เร็วๆหน่อยดิเขาจะรีบไปไถนาน่ะ
ใครจะไปไถนาบ่นให้ใคร
ไหนอยู่ตรงไหน
โอ้ยอยู่ข้างประตูเด้
ลูกเดียวนี่นะ
อ๋อลูกเดียวแล้วเนาะเต็งจะใส่กี่ลูก มา เต็งก็ตำ
เอาแล้วตัวเองไปบ้านขวาวมาไปไหนมาเมื่อกี้
ก็ไปขวาวไง
ไปขวาวไปซื้ออะไรมา
ไปซื้อ
ซื้ออะไร
นี่ซื้อตีนไก่
ซื้ออะไรอีก
ตีนไก่กับ อะไรวะ
นี่อะไรนี่
ฮะ
พิซซ่า
พิซซ่าเออซื้อพิซซ่า
ไหน
มีพิซซ่า
ซื้อมาทำไม
ซื้อมาฝากไง
ซื้อมาฝาก
เออ
มุอยากแหม่สี่พิซซ่า
ตัวเองซื้อมาของมาฝากนะมันทำไมไม่ดูหน้าตาเขาหน่อย
เอ้าทำไม
ไป
ตัวเองถามไหมเขากินเป็นไหมนี่
เอ้าตัวเองใช้หน้ากินบอกใช้ปากกินดิ นี่พิซซ่า อุ้ยฮาวายเอียนนี่นะเห็นไหม
อ๋อใช้ปากกิน
เออใช้ปากกินไม่ได้ใช้หน้ากิน แล้วจะกินไหม
มันไม่สมควรกับหน้าตาเขานะพิซซ่าเนี่ย
เอาถือ แสดงว่าเป็นคนโปรโมทขายพิซซ่าไม่ได้ตัวสัน
เขากินพิซซ่าไม่เป็น
แล้วไงก็นี่แหละงั้นก็กินแต่ส้มตำ
กินเป็นแต่บนประตู
ฮะ
ใหญ่เลย
<laughs> เห็นไหมยายทำแต่ปลาทูให้กินน่ะ
เหรอ
พิซซ่าไม่เคยกิน
โอ้แล้ว
เออ
สรุปกินไม่เป็น
ไม่เป็น
ไม่เป็นก็เก็บไว้ดีแล้วไม่เปลืองงั้นอ่ะ
เออกินไม่เป็นหรอก
ดีไม่เปลือง
พิซซ่าน่ะ ไหนลองชิมดูดิเผื่อมันจะอร่อย
อ้าวไหนบอกกินไม่เป็น
ไม่กินไม่เป็น ลองดู
โอ้ย
เขากินยังไง
อะไร บอกกินไม่เป็นแต่ว่า
แล้วตัวเองลองกินดูดิ คำหนึ่งก่อน วิน้ำลายในนี่ไหมอ่ะ
อร่อย
อ๋อ มันก็อร่อยดีนะ
อันนี้ใส่เยอะๆใส่หลายแซ่บหลาย
อืม อร่อย อืม
หวานไหม เดี๋ยวแม่เซล ใส่อะไรอีกวะ ลงไป
ดีแล้วที่ตัวเองตำอ่ะ
ทำไม
ถ้าพึ่งตำอ่ะหวาน
เอา ไอ้ปึ้งก็มีความรักไงอันนี้ไม่ใช่ความรักนะ
อันนี้โคตรเค็มเลยอ่ะ
เออความอะไรไม่รู้อ่ะตอนเนี้ย
ความจะนาบ ดูยาย
เอาไปแบ่งยายกินด้วย
ตากินพิซซ่าเป็นไหม
กินเป็นเลยเนาะ
อืมอร่อยนะ
อ้าวบอกกินไม่เป็นนะแต่ยืนงับงับงับเลยนะ FC ดูอ่ะเด้อ
กินไม่เป็น
กินไม่เป็นแต่ปากไม่ว่างเออนั่น
กินไม่เป็นแต่ปากไม่ว่าง
อืม
ไม่เป็นก็ยัดเอายัดเอาหน่อย
กินไม่เป็นแต่ยัดเอายัดเอาใหญ่ว่า FC อาชิมให้หน่อยดิ เออกินพิซซ่ากับส้มตำนี่เออ
ใช่หน้าตาเขาต้องกินบอลละห้อง ปลาร้า
พอไหม
นัวอร่อย
อร่อยแล้วเหรอ
เออ
อร่อยแล้วงั้นน่ะ ในถาดเอาถาดมาโอ้
แจ๋ว เกินไปหันนะ
เอาใส่ถาดปรุงอีกไหมเนี่ย
อุ๋งอิง
ปรุงอีกไหมพอยัง
พอแล้วอร่อยแล้ว
โอ้จริงเหรอโอ้
ใช่อุ้ยเมียเราสุดยอดเลยอะ
แม่นแท้ ครั้งเดียวใช่บ่ เดี๋ยวชิมดูก่อน
ทำกับข้าวก็เก่ง ทำก็เก่ง
ดูว่ะ พอดีเลยอ่ะกำแบบพอดีมือเลยอ่ะ
ทำ โอ้พอดีมือเลยของใครอ่ะ
เออ สากกระเบือ
อ๋อสากกระเบือ
มันจืดนิดนึงว่ะปลาร้าหน่อย
ไหนแม่ไปไหนอ่ะ
แม่ไปหาเอ้ามาแล้วดิล่ะ
ไปหาแมงดา
ได้มาตั้งเยอะดิล่ะ ก็อยู่บ้านนอกก็อย่างนี้แหละเนาะบ้านนอกบ้านนอกก็กินนี่แหละ
เออก็กินอย่างนี้แหละจะกินยังไงก็กินเหมือนในเมืองนั่นแหละ
กินได้ทุกวันเลยส้มตำน่ะไม่เบื่อดอกอาหารเนี้ยน่ะเมนูนี้
เออ ขนาดคนในเมืองเขายังกินมะละหงเลย
เออโบะละฮองนั่นแหละ เอา
นุยจะเด็ดพึงถวยติด ฮะ ยาย เด็ดพึงถวย
FC ไปเอาแคบหมูมาใส่ไปกินไก่นั่นนี่เอาถาดไปใส่ไก่
นี่ครับพี่น้องเฮ้ยไอ้พลังใบ
เอาไปเก็บแล้ว
จัดข้าวจะได้กิน
เอาไก่นั่นเด็กตัวนึงน่ะ
เดี๋ยวเราไป ใช่ เราจะกินตรงไหนเนี่ย
เราทั้งหมดนี้คือเราต้องเขียนชื่อ
โอ้ เลือดพี่น้อง
อร่อยไหม
อร่อย
ข้างล่างอ่ะ
เห็นไหมไม่เผ็ดด้วย
พอเรา
เล่นใส่กินเลยปะ
มันจะเป็นตารางแล้วก็
5 เม็ดมันมีทั้งถั่วมีทั้งมะละกอไงก็เลย มันเยอะอยู่
ใช่
พอดีแหละมันไม่ได้เผ็ดแรง
นะเธอปนี้อีก
ถืออะไร
ของเราทำไมมันไม่ให้ฮะ
นั่นแหละมัน ลง มาเบาเราไปบัตรมันนี่ ส่งรายงาน
ส่งแล้ว
ส่งแล้วทำไมมันเป็นอะไร
ไม่ก็ส่งแล้วก็
ทัดไม่ใส่ข้าวอ่ะ
เดี๋ยวดูก่อนมันกำลังคิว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 
ตัวเองนั่งใกล้หม้อตัวเองไม่ตักให้เนาะ
ไม่มันต้องส่งเดี๋ยวมันก็ส่ง
เขาดูบัตรหมดนะไหนเก่ง
แม่ไปไหนล่ะไม่เรียกแม่กินด้วย
มันบัตรหมดนะ
หืม
มันมือโม่มัน
เออ
แม่ไปขายแมงดา
ทำอ่ะ
เนาะไปแล้วบอก
อืม แต่ไปขายมาเสร็จเดี๋ยวเราจะก็
โอ้ยเนี่ยนะ
จะช่วยนับเงินแม่อีก
นี่มันอยู่เครื่องมือ
อยากเห็น
เครื่องที่ทำแบบนั้นเครื่องที่นะ
เอ้ยเงินเขา เอามา นี่
เวลามันมีเน็ตเราก็ใช้นี้
เห็นไหมแค่พูดก็ได้เงินแล้วอ่ะ
ไฟ
ก็พอเลยเหมือนกัน
ตาดีแท้
จำเดือนพฤษภา
แค่พูดก็ได้เงินแล้วอ่ะ
หืม
เอ้า
นี่มันเป็นโพสต์เลย
อืมน้ำลายไหลเลย อืม
มันต้องไปดู
ในซอสกับอันพิซซ่าเขาไม่ได้อ๋อเขาใส่มาให้เลย
เขาบอกว่าส่งแล้วแต่เขายังไม่ประมวลผล
อืม กินงี้แหละพี่น้อง
ใช่เขายังไม่ประมวลผลก็ไม่เป็นไร
เอาเริ่มน้ำใส่หน้าพิซซ่าอ่ะ
สักพักก็ตรวจดูแล้ว
เก้าอี้ไม่ว่างโต๊ะไม่ว่างเราต้องลงมานั่งข้างล่าง
ไม่แต่
นี่แหละชีวิตติดดินชีวิตผมก็จะประมาณนี้แหละ
อันนี้หมดสภาพ เป็นโอเค เป็นปากกามือ แล้วทำไมไม่ไปเลยอ่ะทุก
อีหมู
นั่นแหละสักครู่
คนเลยอ่ะ
ตอนกินอยู่ทุ่งนาไม่ขาย
อืม
แต่กินอยู่ทุ่งนาอร่อยกว่านะ
ได้จิ้มเลยดิ
ก็วันนี้ตัวเองเข้ามาบ้านไงตอนแรกเนี่ยว่าจะตำไปให้ที่ทุ่งนานะเนี่ย
ถ้ากินที่ทุ่งนาอร่อย
เห็นเขาบอกว่ามาอยู่บ้านพอดีไงก็เลยเออ
อีก คือถ้าส่งรายงานตะพิมพ์
ร้อน
มาแม่ส้มตำ
เสร็จแล้วเอาว่าคนตายไม่ให้
หันไปหา
ไม่พักอะไร
แม่ พักไหน
นะ
พักไหน
ของ
ฮะ
มือ
พักไหน
พักเหรอ
เออ
พักผ่อนตอนนี้
พักผ่อนตอนนี้
ตายเขียนเงินไปเดี๋ยวก็จะออก
พักเที่ยงกินข้าว
เออพักเที่ยงเห็นไหมพักเที่ยง
ไม่ต้อง
อ๋อ
พักเที่ยงกินข้าว
เออ
ทั้งมูลเลยทั้งมูลเลย
อืม
มาวะ
ทั้งหมดเลย
จ้า เดี๋ยวล้างมือก่อน
สมมติแต่ของพี่
ล้างทำไม
สามคนก็คือขอชื่อ
ไหนได้เงินกี่บาทเอามานี่เอามานับก่อน
ล้างมือก่อน
เอาตังค์มาละครึ่ง
รู้อันนี้กันเนาะ
อร่อย
อะไร
ได้กี่บาทได้ดูก่อน
นี่เงินทางนี้อันนี้เงินทางนี้
ขายกระดามตู้เออนอนผ่อนวันได้จากกระดามตู้ได้สอง
กูรายจ้ะ ไม่รู้จ้า
อู้วันนี้เขาขายได้เยอะจัง
เออเงินเขาทำงานเนาะ
จะล่างไร
อันนี้
เงินทำงาน
นี่ที่ขาย นี่นะ
บูเรือ
อันนี้
กูรา
กูตะเล่ง
มากินมา
กูตะเล่งเออ
ดูอาชีพแม่ครับ
เต ตะเลงเมนเตตะเลงโตตะเลงตะเทไหม
ป๊อด
หมานหนอนหนอนหนอน
200 300 400 500
ปูเรือ
ประมาณ 600กว่าบาท
หอย ทำไม่ได้ล่ม
แม่เงินแบงค์เงินแบงค์มันไม่หนักแม่ต้องเอาเงินเหรียญเอาแค่นี้เลย
เอ
ยึดสาย
อ
นิสัย
ทำงานคนละทำงานคนละกระเป๋าค่ะ
ทำงาน
คนละกระเป๋า
ค่ะ
อ๋อ
ให้แม่มันหน่อย
อันนี้ใส่ถุงไม่ใช่กระเป๋า
มันใส่ถุงได้เงินสูง
เอออันนี้ถุงไหม
เนี่ย แม่หารายได้พิเศษไปขายแมงดาเนี่ยดูอ่ะ
กระดำทุ
แม่ไปหานานยังไหม
ฮะ
แต่เช้าเลยเนาะ
แต่เช้า
ได้มากี่ตัววันนี้
64 ตัว
อู้
เมียเต็ม
64 ตัว
64 ตัว
ตัวละ10ตัวละ20
ตัวละกี่บาท
ตัวผู้20ตัวเมีย10 บาท
ไม่ได้ต้องกลัว
ขายตัวละ10 บาทดูอะ
ขาดตุ้มอะไร
ตัวละ10 บาท60 ตัวนี้แม่ขายหมดไหมนี่
หมดแล้วเหลือตัวเมีย5 ตัว
โอ้ รายได้ของแม่ครับ
โอยนะ
ครึ่งวัน
นี่อยู่ตัวเมียตัน
10โอ้ พี่ก่อนเดี๋ยวแค่นี้แหละ กินข้าวก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ
เชิญ
นี่ก็ที่บ้านผมก็จะประมาณนี้ครับ กินข้าวก็ พร้อมหน้าพร้อมตาญาติพี่น้องมีประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปครับ
วันนี้วันรวย
ไงแย่ใจไงเพลง